สวัสดีค่ะ พ้อกับบุญปลูกลูกอีสาน chanel มื้อนี้สิได้มาเว้านิทานเรื่องที่ห้าของนิทานเวตาลขอเชิญรับฟังได้แล้วค่ะ เมื่อท้าวตรีวิกรมเสนไปฮอดต้นอโศกก็ปีนขึ้นต้นอโศกก็ไปปลดเวตาลลงมายัดใส่ในย่ามแล้วก็ย่างไปบ่ทันโดนพี่น้องเอ้ยเวตาลมันก็ปากปลาแดกเนาะมันก็เว้านิทานให้พระราชาฟังว่ามีพ่อค้าอยู่ในเมืองพ่อค้าผู้นี้ชื่อว่าหิรัญยทัตหิรัญยทัตนี่มีลูกสาวงามคักขนาดชื่อว่านางมัทนะเสนาความงามของนางนี่เป็นที่เล่าลือผู้ใดผู้ใดก็รู้จักบ่ว่าเมืองใกล้เมืองไกลต่อมาเมื่อนางอายุสมควรมีเหย้ามีเรือนพอสิมีผัวว่าจั่งซั้นพี่น้องบาดที่นี่พ่อก็เลยเป่าประกาศให้คนทั้งหลายนี่ให้วาดรูปมาให้นางเบิ่งนางเห็นรูปแล้วนางก็เลือกบ่ถูกเมื่อนางเลือกบ่ถูกนางก็เลยบอกเศรษฐีหิรัญยทัตผู้เป็นพ่อว่าเลือกบ่ถูกดอกให้พ่อเลือกให้โลดให้เอาคนที่มีรูปร่างดีมีคุณความดีแล้วก็ให้เป็นคนที่คิดดีให้กับลูกโลดลูกเลือกบ่ได้ดอกพอหิรัญยทัตได้ยินจั่งซั้นก็หนักใจพอสมควรพี่น้องต่อมามื้อหนึ่งบ่ทันโดนก็มีพ่อชายสี่คนมาหาเศรษฐีหิรัญยทัตอยู่เมืองเพื่อว่าสิขอลูกสาวนี่เป็นภรรยาของเจ้าของหิรัญยทัตก็เลยบอกว่าเจ้าทั้งสี่นี่มีคุณความดีจั่งใดจงแสดงปรากฏแก่เฮาเถิดในส่วนรูปร่างนั้นเฮาเห็นอยู่แล้วว่าพวกเจ้ามีหน้าตาบ่ได้เลวทรามจงบอกวิชาความรู้ที่พวกเจ้ามีว่ามีหยังแหน่ให้บอกเฮาชายคนที่หนึ่งก็เลยบอกว่าข้าพเจ้ามีความรู้ในภาษาเวทมนต์หาผู้เปรียบเสมอเหมือนบ่ได้ส่วนรูปกายข้าพเจ้านั้นท่านก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นที่น่าพึงใจแก่สตรีชายคนที่สองกล่าวว่าข้าพเจ้ามีความรู้ในการยิงธนูหาผู้ใดเปรียบบ่ได้ข้าพเจ้าสามารถยิงธนูนี่ไปฆ่าสัตว์ที่ว่าบ่เห็นได้ยิงไปได้ยินเสียงเท่านั้นก็สามารถยิงให้ถูกเป้าหมายได้ส่วนความงามของข้าพเจ้าท่านก็เห็นอยู่แล้วชายคนที่สามก็เลยกล่าวว่าข้าพเจ้ารู้ภาษาสัตว์น้ำและสัตว์บกภาษานกและภาษามคธสิหาคนมารู้ภาษาอย่างข้าพเจ้าก็หาบ่ได้ส่วนความงามท่านก็ได้ประจักษ์แก่ตาท่านอยู่แล้วชายคนที่สี่กล่าวว่าข้าพเจ้ารู้วิธีทอผ้าชนิดหนึ่งสามารถแลกทับทิมได้ห้าเม็ดเมื่อขายผ้าผืนหนึ่งได้ทับทิมมาแล้ว เม็ดที่หนึ่งข้าพเจ้าก็ให้แก่พราหมณ์เป็นทาน เม็ดที่สองถวายเป็นเครื่องบูชาเทวดา เม็ดที่สามข้าพเจ้าเก็บไว้ประดับตัวตนของเจ้าของ เม็ดที่สี่ก็ให้ผู้เป็นภรรยาประดับกาย ส่วนเม็ดที่ห้าก็เอาไปซื้อของมากินแล้วก็จำหน่ายแล้วก็เลี้ยงแขก ความรู้ของข้าพเจ้ามีเช่นนั้นละ ส่วนความงามของข้าพเจ้าท่านก็เห็นประจักษ์แก่สายตาอยู่แล้ว ฝ่ายหิรัญยทัตได้ฟังชายทั้งสี่ กะนั่งตึกตองอยู่ ตัดสินใจบ่ถูก ก็เลยคิดในใจว่า ตามธรรมดาเนาะ ปราชญ์กล่าวว่า สิ่งใดก็ตาม ดีๆก็ตาม ถ้ามันหลายเกินไป กะบ่ดี นางสีดามีความงามหลายก็จนถูกยักษ์ลักไป ส่วนท้าวมหาพีให้ทานหลายเกินไปก็กลายเป็นท้าวมหาแท้ที่ยากจน ปราศจากความมั่งคั่ง ลูกสาวของเฮาก็คือกัน งามเกินไป จะปล่อยบ่ให้สามีนั่นเป็นไปบ่ได้ แต่ชายสี่คนนี้ก็ยังตัดสินใจบ่ได้เลยว่าสิยกให้แก่ไผ หิรัญยทัตคิดในใจอยู่หลายรอบก็เลยไปหาลูกสาว เว้าให้ลูกสาวฟังว่านางสิมักไผและความคิดของตนนั้น สิยกนางให้แก่ชายผู้ใด นางได้ฟังจั่งซั้นก็เลยก้มหน้านิ่ง หิรัญยทัตก็เลยบอกว่า ชายที่รู้ศาสตร์นั่นเป็นพราหมณ์ ชายที่แผลงศรไปถูกสัตว์ แม้แต่เสียงกะถูกนั่นเป็นกษัตริย์ ชายที่รู้วิชาทอผ้านั่นเป็นพวกศูทร ชายที่เข้าใจภาษาสัตว์นั่นเป็นคนวรรณะเดียวกับเฮา คนผู้นี้ล่ะพ่อสิยกลูกให้กับเขา ลูกสาวก็ตกลงใจตามพ่อว่าแล้วก็เตรียมการสิแต่งงานให้กับลูกสาวของตน แต่ในระหว่างบ่ทันได้ฮอดมื้อแต่งงาน นางมัทนาเสนาก็ได้ออกไปชมนกชมไม้ในสวน เผอิญในระหว่างที่ชมนกชมไม้อยู่ในสวนสาธารณะนั้น ก็ได้มีชายผู้หนึ่งชื่อว่าโสมทัต ได้เห็นนางเข้าก็เกิดความหลงงงงวยคุมสติบ่อยู่ ย่างเข้ามา มาจับข้อมือนางแล้วก็บอกว่าฮักนางเหลือเกิน ถ้าบ่ได้ นางเป็นเมียนี่ข้าสิตายแน่นอน ฝ่ายนางมัทนาเสนาก็เลยบอกว่า ท่านอย่าสะไปฆ่าเจ้าของเลย เพราะว่าเฮ็ดให้ข้านี่แปดเปื้อนไปนำมันสิเป็นบาปอกุศล โสมทัตตอบว่า กะซั้น นางนี่ให้ข้อสัญญากับข้อได้บ่ ข้าจั่งค่อยสิมีชีวิตต่อไป นางก็เลยตอบว่า กาลียุคมาถึงเป็นแน่เสียแล้ว และตั้งแต่ขึ้นต้นกาลียุคมา ความเท็จเกิดในโลกหลายขึ้น ความจริงก็น้อยลง คนใช้ลิ้นกล่าววาจาที่เกลี้ยงเกลา แต่ใช้ใจที่เลี้ยงมายา ศาสนาสลายไป ความชั่วช้าทารุณเกิดขึ้นหลายขึ้น แผ่นดินให้พืชผลน้อยลง พระราชาทรงเรียกค่าปรับจากราษฎร พราหมณ์ประพฤติในทางละโมบ บุตรบ่ฟังความบิดาและมารดา พี่น้องบ่ไว้วางใจกันเอง ไมตรีก็สิ้นไปในหมู่มิตร ความจริงบ่มีในใจผู้เป็นนาย บ่าวเลิกรับใช้ ชายทิ้งเสียคุณแห่งชาย และหญิงก็ละสิ้นแห่งความอาย เอาจั่งซี้ อีกห้าวันตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ถ้าเจ้าบ่ฆ่าโตตาย ข้าจะสัญญากับเจ้าว่าก่อนสิแต่งงาน ข้าสิมาหาเจ้าก่อน แล้วจั่งค่อยสิกลับไปหาผู้เป็นสามีแห่งข้า และเมื่อถึงมื้อกำหนดงานแต่งงาน และได้ส่งโตเจ้าสาวเข้าหอ เมื่อเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวอยู่นำกัน เจ้าบ่าวก็เข้ามาโอบกอดเจ้าสาว นางก็เลยเว้าเรื่องราวให้กับสามีนางฟัง ฝ่ายสามีได้ฟังจั่งซั้นแล้วก็เลยบอกภรรยาของตนว่าให้ไปหาชายผู้นั้น นางก็เลยไปทางทางที่แต่งชุดเจ้าสาวอย่างสวยงามพี่น้อง ในระหว่างทางก็ไปพ้อโจร โจรก็แปลกใจ โจรก็เลยนำไปถามว่า นางมาย่างกลางคืนจั่งซี้มีผู้ใดคุ้มครองบ่ นางก็เลยบอกว่าผู้คุ้มครองข้าพเจ้าก็คือกามเทพ คือเด็กหนุ่มที่ว่าข้าพเจ้าสิไปหา แล้วก็เลยบอกกับโจรว่า ท่านโจรอย่าเฟิ่มปล้นเอาเพชรพลอยเครื่องประดับเถาะ เพราะว่าข้าให้สัญญากับท่านว่าเมื่อข้ากลับมาจากชายคนที่ฮักแล้ว ข้าสิถอดให้กับท่านทั้งหมด เมื่อโจรได้ฟังดังนั้นก็เลยนึกในใจว่าเครื่องประดับนี่คันเฮาไปทำลายของเขาก็หาประโยชน์หยังบ่ เพราะว่านางได้สัญญากับเฮาแล้วว่าสิให้ด้วยความเต็มใจ เพราะฉะนั้นรอเอาตอนที่นางเนี่ยเต็มใจให้ดีกว่านางได้สัญญากับโจรแล้วกะ นางก็มาฮอดเรือนของชายหนุ่มผู้ที่นางนี่สัญญาไว้ พอแต่มาฮอดชายหนุ่มนี่ก็นอนหลับอยู่ นางก็เลยปลุกให้ตื่น พอแต่ชายหนุ่มตื่นขึ้นมาแทนที่สิดีใจพี่น้องเอ้ย ตกใจ ลุกขึ้นจากที่นอนมีอาการสั่นงันงกก็เลยถามว่า นางเป็นเทพธิดา เป็นนางฟ้ามาแต่ไสต้องการหยัง ขอให้บอกข้ามาเถิด นางมัทนาเสนาก็เลยตอบว่า ข้าเป็นมนุษย์ชื่อมัทนาเสนาธิดาหิรัญยทัตผู้เป็นพ่อค้า ท่านจำบ่ได้ติเมื่อวานเฮาพ้อกัน ข้าได้ให้สัญญาแก่เจ้าว่า เมื่อข้าแต่งงานกับสามีแล้วสิกลับมาหาเจ้าก่อน เพราะว่าย้านท่านน่ะฆ่าโตตาย ฝ่ายชายผู้นั้นก็เลยถามว่า นางได้บอกสามีได้ฮู้บ่ว่าเรื่องที่สิมาหา นางก็เลยตอบว่า นางได้เว้าให้กับสามีฟังตลอดทุกเรื่องทุกราว ฝ่ายชายที่นางดั้นด้นมาหา ก็เลยบอกแก่นางว่า ให้เจ้ากลับเมียบ้านเถิน เจ้าเป็นเมียผู้อื่น ข้าบ่ได้มีจิตใจผูกพันกับเจ้าดอก ฝ่ายนางมัทนาเสนาได้ยินจั่งซั้นก็ฟ้าวเมือบ้านไปสู่เรือนของตน ในระหว่างทางนางก็พ้อโจร ก็เลยเว้าเรื่องให้โจรฟัง แล้วก็สิถอดเครื่องประดับให้กับโจร แต่ว่าโจรก็บ่รับ แล้วก็บอกให้นางกลับบ้านไป พอแต่นางไปฮอดบ้าน นางก็เว้าความจริงให้สามีฟังซุประการ แต่ว่าเขานี่เบิดฮักนางแล้ว แล้วเขาก็เลยกล่าวว่า พระราชาก็ดี ผู้เป็นนายก็ดี ผู้เป็นภรรยาก็ดี ผมของคนก็ดี เล็บของคนก็ดี มันอยู่ผิดที่ผิดทางมันก็บ่น่าเบิ่ง อันหนึ่งนกกาเหว่านี่งามเพราะเสียง คนขี้ริ้วขี้เหร่งามเพราะความรู้ โยคีมีความงามเพราะว่าบ่ถือโทษผู้อื่น และหญิงงามเพราะความบริสุทธิ์ เวตาลเว้ามาฮอดหม้องนี้ก็เลยเปลี่ยนเสียงถามพระราชาว่า โอ้ จะแม่นฟังม่วนเนาะ ถามนะขอรับว่า ชายทั้งสามคนนั้น คนใดมีคุณธรรมดีกว่าผู้อื่น พระราชาได้ฟังจั่งซั้นก็ลืมตั้งสติก็เลยตอบขึ้นว่า โจรย่อมดีกว่าคนอื่น เพราะเหตุใดจั่งเป็นจั่งซั้น พระราชาก็เลยบอกว่า เพราะว่าเหตุผู้เป็นผัวนั้นเมื่อเห็นเมียของรักของตนเนี่ยมีคนอื่นเสียแล้ว แม้สิฮักปานใดกะเป็นเหตุให้เบิดฮักได้ ส่วนชายที่นางไปหาบ่กล้าเฮ็ดหยังนางเพราะว่าย้านสิได้รับโทษภายหลัง หาด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นความเป็นลูกผู้ชายไม่ ส่วนโจรนั้นมีอาชีพเป็นโจรกรรมเป็นเครื่องหากินอยู่แล้ว เป็นผู้บ่กลัวกฎหมาย การที่โจรยอมให้นางไปด้วยดีนั้น หาใช่ว่าสิย้านเภทภัยสิมาหาเจ้าของไม่ เหตุนั้นโจรจั่งค่อยดีกว่าผู้อื่น มาฮอดนี้เวตาลก็เลยหัวเราะ แล้วก็ออกจากยามของพระราชาไป ฮ่าฮ่า พระราชา พ้อกันที่ต้นอโศกในป่าช้า ตามมาตามมาพระเจ้าค่ะ จบแล้วค่ะ นิทานเวตาลเรื่องนี้ เป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง ม่วนบ่ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยค่ะ สิได้ฟังนิทานม่วนๆ เฮ็ดแนวกินแซ่บๆ แล้วก็สาระธรรมะดีๆ เพื่อความผ่อนคลายในหัวใจพี่น้อง สิได้อยู่อย่างมีความสุข กราบสวัสดีสุผู้สุคนที่ฟังจนจบ ฮักสุผู้สุคนเด้อค่ะ บุญปลูกลูกอีสาน chanel